สิ้นสุดการรอคอยนะครับ โช้คตรงรุ่น Forza สามห้าศูนย์ นะฮะ ÖHLINS HO ศูนย์หนึ่งแปด นะครับสำหรับข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าเป็น FSK หนึ่งห้าแปด นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายวิธีการตั้งค่าแล้วกันนะฮะ ว่ามันตั้งค่าอะไรได้บ้าง ถ้ามองจากจุดนี้นะครับ เห็น สาม จุดเด่นๆเลยก็คือ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า Spring Preload นะครับ เป็นการปรับว่าจะให้สปริงเนี่ยอยู่ตำแหน่งสูงหรือต่ำ เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปว่าทำเพื่ออะไรนะครับ ส่วนจุดนี้เป็น compression นะครับ เป็นค่าที่เราจะเลือกว่าเวลาโช้คกดลงเนี่ย จะให้มันลงเร็วหรือลงช้านะครับ จะมีตัว S นะครับ หมุนทางเนี้ยเป็น soft นะฮะ เป็นนิ่ม หมุนทางนี้เป็นแข็งนะครับ ส่วนด้านล่างสุดนะฮะ เป็นค่า rebound นะครับ rebound หมายความว่าเราสามารถตั้งได้ว่าจะให้มันเด้งกลับนะฮะ หลังจากเมื่อกี้มัน compress ก็คือกดลงไปเนี่ย อันเนี้ยเป็นตัวปล่อยว่าจะให้เด้งกลับเร็วหรือช้าแค่ไหน ก่อนจะตั้งค่าอะไรนะฮะ ตามคู่มือเขาให้ตั้งค่าระยะยุบตัวของโช้คก่อนนะครับ ปกติเขาจะวัด วัดค่าเป็นหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะฮะ Ride Height Sag นี่ก็คือเวลาคนขี่ขึ้นไปนั่งแล้วทั้งตัวนะครับ ก็คือถ้าเป็นไปได้คือขึ้นไปนั่งแล้วก็ให้คนอื่นประคองรถไว้อะฮะ โช้คมันยุบลงไปเท่าไหร่นะครับ มันจะมีสเปคบอกไว้ข้างหลังเท่าไหร่ ข้างหน้าเท่าไหร่ ทีนี้วัดยังไงล่ะ ข้างหน้าให้วัดตัวโช้คเลยนะครับ ปล่อยรถลอยนะฮะ วัดตัวโช้คจากน็อต น็อตแกนกลางครับ น็อตแกนล้อ ไปถึงด้านบน ด้านหลังอิงจากน็อตไปถึงสักจุดหนึ่งบนรถนะฮะ ก็เสร็จแล้วเนี่ยฮะ อันนี้คือคือ ride height ก็คือเวลาคนขึ้นไปนั่งแล้วเนี่ย ก็วัดเหมือนเดิมครับ จุดเดิม วัดว่ามันยุบลงไปเท่าไหร่ ง่ายๆก็คือวัดค่านี้เสร็จ พอคนขึ้นไปนั่งวัดค่านี้และเอาเลขของค่าเนี่ยมาลบค่านี้ครับ จะได้ว่านั่งแล้วรถยุบลงไปเท่าไหร่ ซึ่งตามสเปคของตัวนี้เขาก็บอกว่านั่งแล้วเนี่ย ข้างหลังฮะควรจะยุบประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า มิล ข้างหน้ายุบ สามสิบถึงสี่สิบ มิล อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะวัดกันยังไงโดยที่ผมอาจจะต้องหาคนช่วยสักคนนะฮะ ตอนนี้เราจะมาวัดค่า อาร์ หนึ่ง นะครับ ปกติแล้วเขาจะวัดจากดุมล้อ แกนกลางล้อใช่ไหม ขึ้นไปถึงจุดอ้างอิงไหนสักจุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมไม่สะดวกวัดที่แกนกลางเพราะมันแหย่ลงไปไม่ถึง มองไม่เห็นดีกว่า ก็เลย เอาคร่าวๆนะครับ วัดบ้านๆนะฮะ วัดจากตรงนี้แล้วกัน ขึ้นมาถึง มือจับนะฮะ ประมาณตรงนี้ สายตาผมมองเป็น สามสิบห้าจุดห้า พอดีนะครับ รถไม่ได้รับน้ำหนักโหลดอยู่นะครับ สามสิบห้าจุดห้า ก็คือ สามร้อยห้าสิบห้า นะฮะ แล้วเดี๋ยวจะลองขึ้นไปนั่ง แล้ววัดใหม่นะครับ ทดลองนะครับ ขึ้นคนเดียว ตอนนี้อยู่ประมาณ สามสิบสาม นะครับ เอาเป็นค่าประมาณนะฮะ อ่า ได้ สามร้อยสามสิบ นะครับ การวัดเมื่อกี้เป็นการวัดคร่าวๆให้ดูเฉยๆนะฮะ ก่อนนี้ผมวัดไปแล้ว โดยที่ผมและคนซ้อนขึ้นพร้อมกันนะครับ และให้คนซ้อนวัดจุดอ้างอิงเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราวัดบ้านๆนะครับ ไม่ได้มีเครื่องมืออะไรพิเศษนะครับ วัดด้วยตลับเมตรนี่แหละฮะ จุดอ้างอิงเมื่อกี้นะครับ ค่า อาร์ หนึ่ง นะครับ รถเปล่าล้อลอย มันจะอยู่ประมาณ สามห้าห้า นะครับ แล้วก็ค่า อาร์ สาม เป็นรถที่พร้อมน้ำหนัก น้ำหนักบรรทุกแล้วกันนะฮะ คนขี่คนซ้อนกล่อง ผมวัดได้ สามสามศูนย์ อ่า วัดอันนี้ก็คือค่า ride height นะครับ ของข้างหลังนั้นเขาแนะนำที่ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยห้าสิบ ถูกไหมฮะ ไม่ใช่ดิ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบห้า ถูกแล้ว เขาแนะนำที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบห้า มิล เมื่อกี้นี้ผมวัด อ่า ค่า อาร์ หนึ่ง นั้นวัดได้ สามห้าห้า ค่า อาร์ สาม ก็คือค่าน้ำหนักนะครับ ผมวัดได้ สามสามศูนย์ สามห้าห้า ลบ สามสามศูนย์ ก็จะได้ ยี่สิบห้า นะครับ ก็อยู่ในค่ามาตรฐานนะฮะ ก็ไม่ต้องปรับอะไร แต่กรณีที่มันจะต้องปรับนะครับ มาดูกันว่าปรับยังไงนะฮะ ถ้าเกิดไม่ตรงตามสเปค หรือว่ายังไม่พอใจนะครับ อยากให้มีระยะยุบมากขึ้น หรือลดลงนะฮะ เราจะต้องปรับด้วยการหมุนเกลียวสตัดตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวล็อกเป็นพลาสติกนะฮะ เป็นใช้ไขควงแบนนะครับ หมุนปลดล็อกออกนิดนึงฮะ เสร็จแล้วเราหมุน ขึ้นหรือลง ด้วยอุปกรณ์ที่เขาให้มานะฮะหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ เมื่อกี้ผมได้ ยี่สิบห้า มิล ถ้าผมไม่พอใจผมอยากได้สัก สามสิบ มิล แปลว่าอยากให้มันยุบเพิ่มขึ้น ยุบเพิ่มขึ้น แปลว่าเราก็เพิ่มออกไปฮะ เพิ่มออกไปอีก ทีนี้ จะอ้างอิงจากอะไรล่ะ ก็อ้างอิงจากความยาวสปริงครับ คือตอนนี้สปริงมันยาวอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ อันนี้ดูด้วยตาผมนะครับ มุมกล้องอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่ อยากเอาออกไปอีก ห้า มิล เราก็เพิ่มความยาวของช่วงสปริงนะฮะ ช่วง ช่วงของสปริงเหลืองๆเนี่ยครับ เพิ่มขึ้นไปอีก ห้า มิล ก็คือหมุนไปเรื่อยๆครับ เราไม่ได้นับที่รอบนะครับ เรานับที่ ความยาว ของสปริงนะครับ ที่มันอยู่ตอนนี้ ครับ ตอนนี้ ยี่สิบสาม เป๊ะเลย เพิ่มขึ้นมาอีก ห้า มิลนะฮะ แปลว่าจะยุบตัวได้เพิ่มอีก ห้า มิล จะให้ชัวร์จริงๆก็ต้องวัดใหม่ครับ ตามวิธีเมื่อกี้เลยนะฮะ แต่ของผมมันวัดไปแล้ว ลงตัวแล้วผมลงตัวที่ สองสองห้า นะครับ ความยาวของสปริงนะครับ หลังจากตั้งค่าสปริง preload เสร็จแล้ว ต่อไปก็คือการปรับ compression แล้วก็ rebound นะครับ compression ก็คือ ค่าการ ยุบนะฮะ สิบหก คลิก ความหน่วงการยืดตัวก็คือค่า rebound นะครับ rebound จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง คลิกนะฮะ ทีนี้คลิกมันนับยังไง ให้ปิดนะครับ clockwise คือปิด ปิดตามเข็มนาฬิกา อ่า fully close นะฮะ ก็คือปิดให้หมดเลยนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาให้หมด นะฮะ มันจะเป็น position ศูนย์นะครับ ตรงนั้น หมุนตามเข็มนะครับ หมุนสุดปั๊บหานิดนึงฮะ อ่า ลงล็อกแรก ล็อกแรก ให้นับเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ค่อยๆเปิดออก จนได้ค่าที่ ต้องการนะครับ ตอนนี้เราจะตั้งตาม ค่าแนะนำ คือ สิบหก คลิกนะครับ นับยังไง ตอนนี้ปิดหมดใช่ไหมฮะ ปิดหมด หาคลิกแรก อ่า เจอละ ล็อกล็อกนะครับ เป็นศูนย์นะฮะ หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
สิบหก ได้แล้วฮะ สิบหก คลิกนะครับ ค่า rebound ก็เช่นกันนะครับ rebound คือ ยี่สิบสอง คลิกนะฮะ ค่าความหน่วงการยืดตัวนะครับ ยี่สิบสอง คลิก อ่า ทำเหมือนกันครับ ปิดให้หมดนะฮะ นะครับ คลิกแรกตรงนี้ เป็นศูนย์นะฮะ ออกไป ยี่สิบสอง ก็คือนับเลยฮะ หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
อ่า ได้แล้ว ข้างซ้ายก็ทำเหมือนกันนะครับ ข้างซ้ายข้างขวาให้ให้ปรับทุกอย่างให้เท่ากันนะครับ หลังจากตั้งค่าตามที่คู่มือแนะนำนะครับ ลองไปขี่ตามถนนแถวบ้าน ถนนที่เราใช้งานบ่อยๆอะฮะ คู่มือเนี่ยบอกว่าไม่มีทางที่เราจะปรับ ให้เข้ากับทุกสภาพถนนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยต้องลองถนนที่เราใช้งานประจำนะครับ แล้วทีนี้จะปรับยังไงล่ะ ค่า compression ด้านบน มันเอาไว้ปรับ ความหน่วงของการยุบตัว กลับกันนะครับ ข้างล่างค่า rebound ก็เป็นความหน่วงของการยืดตัว คู่มือเขาแนะนำอย่างนี้ฮะ เขาแนะนำ rebound ก่อน ตอนนี้ปรับค่ากลางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาจะปรับทีหนึ่งเขาให้ปรับทีละห้าคลิก แล้วค่อยไปจูนละเอียดอีกทีนะครับ ทีละคลิกสองคลิก ทีนี้ rebound ปรับยังไง จากค่ากลางเสร็จแล้วนะครับ ถ้ารู้สึกว่ารถเนี่ยไม่เสถียรเลยฮะ โคลงเคลง รถย้วย หรือว่าเด้งเกินไปนะครับ ให้เพิ่ม rebound ให้เพิ่ม rebound นะฮะ ก็ตามที่เขาบอกครับ เพิ่มทีละห้าคลิก แล้วก็ลองไปขี่ดูใหม่นะฮะ แต่ถ้ารู้สึกว่ารถเนี่ยแข็งกระด้างนะฮะ ให้ลด rebound ลงครับ ส่วนค่าของ compression นะครับ ปรับยังไง ถ้ารู้สึกว่ารถไม่เสถียรเลยก็โคลงเคลงนะครับ รู้สึกว่านิ่มไป หรือว่ารู้สึกว่ามันต่ำไป ก็ให้เพิ่ม compression นะครับ หรือว่าถ้ารู้สึกว่ารถมันแข็งกระด้างครับ แล้วก็มันไม่เกาะถนนเลย ก็ให้ลด compression ลงอีกนิดนึงฮะ ปิดเข้าไปสุด เป็นการลดลงนะฮะ ถ้าเพิ่มก็คือการเปิดออกเหมือนก๊อกน้ำครับ หมุนทางซ้ายวนทวนเข็มนาฬิกา นอกจากนี้ก็ต้องลองครับ ต้องลองขี่ แล้วก็ลองรู้สึกเองอะครับ ความรู้สึกคนมันไม่เท่ากัน ข้างหน้านะครับ วิธีง่ายที่สุดที่ผมคิดได้ก็คือ หาอะไรมารัดไว้ ผมใช้ cable tie นะฮะ รัดไว้หลวมๆนะครับ เราอยากรู้ว่ามันยุบเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เรารัดเสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปลองนั่งดูแล้วก็กลับมาวัดค่าที่เหลือใหม่ครับ ว่ามันยุบเข้าไปเท่าไหร่ ตอนนี้ผมวัดได้สี่เซน สี่เซนติเมตรพอดีครับ สี่สิบมิล ข้างหลังนั้นปรับได้สามจุดนะฮะ ก็มี Spring Preload มี Compression แล้วก็ Rebound นะครับ ส่วนข้างหน้านั้นมันจะปรับได้แค่ Spring Preload อย่างเดียวนะครับ ปรับก็ง่ายๆครับ บนข้างบนมันจะมีจุกที่มีน็อตแบบนี้นะฮะ ก็หมุนเข้าหรือหมุนออกนะครับ ตามความต้องการนะฮะเขาบอกว่าหมุนไปรอบนึงเนี่ย หมุนเกลียวรอบหนึ่งเท่ากับหนึ่งมิลนะครับ อยากได้เพิ่มลดก็หมุนตามความต้องการได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะฮะ มีความสุขกับการขับขี่นะครับ สวัสดีครับ